พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าให้สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม่อย่าได้เพศแตกมั่งคือน้ำพาข้าวเหนียว เพิ่นว่าให้สามัคคีกันไว้คือฝนแสนหา ตกลงมาจากฟ้าไหลโฮมหงสู่หนองเด้อพี่น้องเอ้ย ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎรอันเป็นที่เคารพรัก ทุกทุกท่านครับมื้อนี้กระผมชุมพรนามบุดดีครับจากร้านชุมพรแทรกเตอร์ บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ขายรถตามสภาพหากินตามกันเยิ้มครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมกะ มานำเสนอรถไถคูโบต้านะครับเป็นรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับสามสิบหกแรงม้าคูโบต้านะครับคันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ รถปีห้าสี่เอกสารครบนะครับ สภาพเดิมนะครับ เดิมบ้างนะครับ แต่ว่าฝากระโปรงนี่มี มีเป็นหูบุบแน่นะครับพี่น้อง นะครับยางประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ทุกเส้นนะครับ ใช้ได้อีกปีสองปีแล้วครับ บ่งามนะครับมันมีเป็นรอย รถสวยนะครับคันนี้เคยตัดท่อนมาอยู่นะครับ สีเดิม สีเดิมสวย โอ้อันนี้ถือ ถือแนวล่างรถ ฝากระโปรงบุบเนี่ย สีเดิมนะครับ เป็นรถไร่เปิดฝากระโปรงให้พอดูมั้ย ลองเปิดเบิ้งสีเครื่องสีเข้านะครับ สวยนะครับน้ำมูนี่ก็ ดูสวยงามนะครับดูสวยงาม หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันบาทนะครับ เอกสารครบ เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมนี่ดอก ไฟตาติดเบาะเดิมนะครับเบาะเป็นเบาะของคูโบต้า ไฟก็ติด ไฟติดแต่ติด ยางหลังไม่สวยนะครับ แต่ดอกหลายอยู่ เป็นยางเดิมพร้อมนะครับรถรถบ่ค่อยใช้งาน ตอนนี้ไม่อยู่เท่าไหร่ครับมิวสิก
สองพันสอง
สองพันสองนะครับ ไม่ขึ้นอยู่แต่ว่า ก็บ่รู้ว่า สิมีช่วงมันขาดบ่ นะครับ <coughs> ผานเป็นผานตราช้าง ผานทวน รุ่น ดี เอช สองสองห้า อี Pro นะครับ ซีลบ่หัวครับซีลหล่อบ่หัว ติดเครื่องมาเลยลูก แบตจากอ่อนนะครับ แบตอ่อน น้องมิกเบื้องขวานะลูก ขวาล้มบ่ รถเพิ่งมาถึงนะครับ ขวาล้ม ปันๆเลยนะครับเงียบๆปันๆเลยนะครับ ระบบไฮดรอลิกดีนะครับ ปันๆนะครับเสียงเคียง ท้ายบ่หอน เกียร์บ่หอนนะครับ หลังคาโอเคนะครับหลังคาสวยอยู่นะครับ เป็นรถที่น่าใช้มากนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันบาทได้ครับพี่น้อง คันนี้น่าใส่ โฟวินใส่งานในปกตินะครับ เครื่องปันๆเลยครับพี่น้อง พี่น้องอยากได้เอาไปใส่กันโทรมาหากันครับไฟไฟติดแต่ติดนะครับ ไฟไฟท้ายติดหนึ่งดวง อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ หน้าหลัง มีอย่างหลังบ่สวยมาไหนนะครับ แต่ยังใช้ได้นะครับมันมันแตกลายง่ายซื่อ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดัน พี่น้องสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์ หก สอง แปด สอง ห้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ หก สอง แปด สอง ห้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับผม ขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตามสุขุสุขคนนะครับ สวัสดีครับ